สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็ เจอกันนะครับกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็น ลาวสามัคคีนะครับแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆมาแค่ มาแค่สายรูดนะครับมาแค่สายรูดในรอบ วี ไอ พี นะครับ ลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับแล้ว ค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับ แนวทางในช่วงกลางวันนะครับรวมถึงฮานอยนะครับพี่ๆแนวทางเดินไม่ดีเลยนะครับพี่ๆเนาะต้องขออภัยพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ไม่เหมือน ไม่เหมือนแนวทางในกลุ่มในช่วงในช่วงกลางวันนะครับนั้นเข้าดีมากเลยนะครับพี่ๆแต่ว่าในช่วงฮานอยช่วงนี้ผมยอมรับว่าแนวทางไม่เข้าเลยนะครับต้องขออภัยพี่ๆที่ติดตามด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เห็นมาสายรูดเนาะในรอบ วี ไอ พี นะครับแค่นั้นนะครับรอบพิเศษกับปกตินั้นก็หลุดนะครับพี่ๆแนวทางในรอบดึกนะครับท่านใดชื่นชอบเนาะในค่ำคืนนี้ผมขอให้โชคดีทุกท่านก็แล้วกันนะครับ ลาวสามัคคีให้ไปที่เลขห้ากับเลขหนึ่งนะครับผม รูดไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ห้าสอง ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับสามตัวห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ วันนี้มากับ เขาเรียกว่าสายฝนแล้วก็เสียงฟ้าร้องนะครับพี่ๆตอนนี้ตรงที่ ตรงที่ผมอยู่เนาะก็ฝนตกนะครับถือว่าแรงอยู่นะครับฟ้าร้องด้วยนะครับ ลาวสามัคคีนะครับ วี ไอ พี รูดไปที่เลขเก้านะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามตัว สามเก้าหนึ่งนะครับ ก็มีพี่ๆสมาชิกเนาะขอมาว่าอยากให้แอดทำแนวทางลาวเช้านะครับเนาะสีลาวเช้านะครับ ลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวเอ็กต้านะครับเนาะก็ส่วนมากแล้วผมจะลงแค่ในกลุ่มนะครับพี่ๆในในช่องทาง YouTube เนี่ยผมไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับอย่างที่บอกว่าผมก็ทำงานทำงานหลักควบคู่ไปด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับท่านใดที่เนาะอยากเสี่ยงโชคนะครับในลาวเช้านะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดเข้ากลุ่มอีกทีนะครับรอติดตามนะครับอีกไม่นานเนาะ ขอปรับปรุงนะครับขอปรับปรุงปรับปรุงกลุ่มแป๊บนะครับพี่ๆเดี๋ยวดึงเข้านะครับ ลาว วี ไอ พี นะครับวันนี้ให้ไปที่เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะครับผม รูดไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าหก สามตัวห้าหนึ่งสองนะครับ อืมวันนี้รู้สึกว่าแนวทางจะจะติดที่เลขหนึ่งเนาะขอให้มาก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ